สนับสนุนโดยกลาซูลิตสีพ่นรถยนต์ระดับคุณภาพ นะครับสมควรแก่เวลา แบบจัดการ ตัวนี้กันสักทีนะครับ สำหรับเจ้าตัวเทเลอร์ รักษาสัตว์เคลื่อนที่ที่เราติดค้างกันไว้นะครับ ขออนุญาตเตรียมเครื่องมือเตรียมอุปกรณ์แล้วก็ เราจะได้ ไปลุยกันแล้วครับไป เดินทาง สำหรับขั้นแรกเลยสำหรับงานนี้นะครับก็คือการ ที่เราต้องแกะทุกอย่างออกมาให้หมดก่อนนะครับแล้วก็เพื่อเตรียม body ทุกอย่างเอาไปทำสีกัน ครับ แบบที่เราวางไว้ตอนแรกเนี่ยเรากะว่าเจ้าตัวโต๊ะรักษาเนี่ย มันคือการบ้านเลยว่าตอนแรกเราจะวางว่ามันต้องอยู่ด้านข้างแล้วทำให้มัน relate หรือทำให้มันสามารถเข้าไปเกี่ยวกับตัวเทรลเลอร์ได้แต่ที่เนี้ยปัญหามันอยู่ที่โต๊ะรักษาสัตว์มันมีขนาดใหญ่ โต๊ะผ่าตัดนะครับซึ่งเราก็ต้องไปเลือกโต๊ะสำเร็จรูปนะครับซึ่งเป็นสแตนเลสที่มีการพับเก็บได้ทีเนี้ยเราก็มาหาว่าเราจะสามารถเก็บมันเข้าไปยังไงกันในตัวรถทีเนี้ยปัญหามันอยู่ที่เราไม่สามารถเปิดฝาท้ายเจ้าตัวเทรลเลอร์แล้วเก็บโต๊ะเข้าไปได้เราต้องมีการปรับแบบโดยที่ทำการสร้างตัวเก็บโต๊ะอะไรต่างๆขึ้นไว้ที่ตัวหน้าเทรลเลอร์แล้วก็ใช้การพับขาโต๊ะแล้วเสียบเข้าไป อันนั้นอ่ะคือโจทย์ที่เราตอบได้ดีที่สุดละคือการเคลื่อนที่สะดวกสามารถพับเก็บได้และสามสามารถใช้งานจริงได้ด้วย นี่ครับ หลังจากเราแกะมาแล้วเราก็จะเห็น จะมีริ้วรอยร่องรอยจากการที่เราไปต่อเติมสแตนเลสมานิดนึงนะครับเดี๋ยวขออนุญาตต้อง ใช้เวลา อ่าเก็บพื้นผิวริ้วรอยกันให้เรียบร้อยอีกครั้งหนึ่งนะครับก่อนที่จะลงสีจริง อ่าแล้วก็ล้างคราบทุกอย่างออกให้หมด สิ่งหนึ่งที่เราเลือกใช้เป็นสแตนเลส ที่เราบอกไว้นี่มาดูทางนี้ครับจะชัดเจนเลย มันสามารถล้างทำความสะอาด ได้ง่ายแล้วก็อย่าลืมนะครับเพราะว่าเรา เอาเจ้าตัวเทรลเลอร์นี้ไปใช้งานกับสิ่งมีชีวิต ซึ่ง ไม่ว่าจะเป็นหมาและแมว ทุกอย่างมีชีวิตจิตใจเพราะฉะนั้น การรักษาหรือว่าอะไรต่างๆ ควรจะอยู่ในหลักการแพทย์ที่ถูกวิธีนะครับทำความสะอาดได้ง่าย เวลาเราเคลื่อนที่ไป อะไรต่างๆก็สามารถล้างเช็ดทำความสะอาดจะได้ไม่มีเชื้อโรคปนเปื้อนนะครับ เดี๋ยวเสียชื่อความเป็นหมอ ถึงเวลา ที่เราต้องจัดการงานที่ค้างคาเรานะครับนี่ ตัวเทรลเลอร์ รักษาสัตว์นะครับอันนี้เราก็เลือกสีเรียบร้อยแล้ว ผมเลือกใช้เป็นสีฟ้านะครับเพราะว่าสมัยก่อนตอนเรียนที่คณะสัตวแพทย์เนี่ยสีประจำคณะเนี่ยมันจะเป็นสีเขาเรียกฟ้ามนนะครับ แต่ทีเนี้ยเราให้มันออกโทนพาสเทลนิดๆนะครับปนขาวเข้าไปเล็กน้อย ก็ให้มันหวานๆหน่อย มา ผมเคยนึกถึงตอนสมัยเรียน สีประจำคณะสัตวแพทย์เนี่ยมันคือสีฟ้าหม่น เราอยากได้โทนเป็นแบบเป็น blue sky นิดนึงให้ออกหวานๆหน่อยแล้วซึ่งมันพอดีด้วยกับการที่เราเห็นโลโก้อะไรต่างๆที่เกี่ยวข้องกับโรงพยาบาลสัตว์อ่า Oasis Pet Hospital and Resort ซึ่งเรามองแล้วเฮ้ยสีมันพอได้ไงมันเป็นโทนฟ้า นั่นแหละ match เลย เราก็เลยคิดว่าอันนี้แหละน่าจะเหมาะสมที่สุดกับการพ่นลงไปในตัวเทรลเลอร์ให้มันออกเป็นสีแบบนี้ นะครับเรียบร้อยแล้ว สำหรับ เจ้าเทรลเลอร์รักษาสัตว์เราไงสีหวานทานง่ายนะครับเดี๋ยวขออนุญาตไปอาบน้ำท่าเตรียมตัว เตรียมองค์ประกอบให้ครบเดี๋ยวเราจะจัดตกแต่งแล้วก็ไปคืนให้กับคุณหมอแล้วครับ หลังจากอันนี้ค้างมานานขอโทษด้วยนะเพราะว่าติดงานอย่างอื่นอยู่นู่นด้านนอกยังเต็มเลย บาย เอาละฮะ ได้เวลา เราจะได้ลงมือประกอบเจ้านี่กันสักทีนะครับนี่ครับ มา ครับ จัดทุกอย่างเสร็จเรียบร้อย เดี๋ยวค่อยๆจัดองค์ประกอบทุกอย่างใส่เข้าไปให้หมดนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ เรามีการทดสอบโดยการที่นำสุนัขนะครับ ก็เป็นสมาชิกในสตูดิโอลองรถนิยมของเรานะครับ ทั้งสองตัว ทั้งคุณซูชิและคุณวาซาบินะครับ เอา ขึ้นมาที่โต๊ะรักษา น้ำหนักของหมาเนี่ยตัวไซส์ใหญ่สุดของผมเนี่ยมันประมาณ ยี่สิบ กว่ากิโลอยู่แล้ว ซึ่งเราคิดว่าเฮ้ยถ้าไซส์เนี่ยมันขึ้นไปได้เนี่ยโอเคละ เราสามารถเคลื่อนที่เราไปรักษาทั้งหมาใหญ่หมาเล็ก อันเนี้ยไม่ต้องกังวลเรื่องนี้แน่นอน เราทำโต๊ะเทรลเลอร์รักษาหมาครับ ตอนนี้ เรามีหมามาให้ทดสอบความแข็งแรงของโต๊ะเราแล้วครับ มาอาชิ เราลองขึ้นโต๊ะด้วยขึ้นได้ป่ะครับ ดูนะครับ อาชิมา ลองได้ลองได้ลองได้ยืนก่อนชิแป๊บนึงแป๊บนึง เออนะ ได้อยู่ได้อยู่ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัว นี่ครับ หมาผมฝึกดีจับนอนนอนชี้ต้องนอนตรงนี้ลองนอนก่อนลูกอ่า โอเคโอเคโอเค ไม่ถนัดไม่ถนัดเออ นี่นะครับบายไป ไปเล่นตรงนู้น ไม่มีใครลองเอามาตัวเองลองกันอุ้ยโมโหโมโหโมโห นี่ความสุข บางทีเราก็มีความสุขกับสิ่งปัญญาอ่อนเงี้ยนะครับไอ้ที่มา มาลองเร็ว เร็ว เสียดายมันทำหมันแล้วนะครับไม่งั้นเราจะให้มันลอง โต๊ะผ่าตัดนี้ เป็นครั้งแรกเลยนะครับ โอ้โหเรียกหนึ่งตัวไม่ได้มีตัวใหม่มาเพิ่ม <laughs> ไอ้บิ อันนี้ตัวนี้เทสรักษาโรคผิวหนัง ไอ้บิขึ้นดิลุกขึ้นดิ เจ๋ง
Okay, okay.
เจ๋งเจ๋งเจ๋งตัวนี้ใช้ได้ นี่นะครับมงคลโต๊ะเรา เอาไหมพี่ โดดได้ปะ โดดได้ไหม มาปุ๊บ เนี่ยดูไม่ใช่กันพอดีครับ เล่นกับหมา อย่างที่อย่างที่เห็นกันไปในคลิปในวิดีโอก็คือ ก็มีการดื้อกันพอสมควรนะครับ เพราะว่ามันไม่ได้ป่วยจริงนะครับ มันยังเล่นอยู่เลย นะ ก็เอามีการเอาขึ้นมาวัดขนาดอะไรกันดู คิดว่าเฮ้ย ถ้าไซส์เนี่ยมันได้เนี่ย โอเค เราสามารถเคลื่อนที่ไปได้ทุกที่แล้วก็รักษาได้ทุกตัว ส่วนในเรื่องของล้อเนี่ย จริงๆแล้วอันเนี้ยเราใส่เป็นกระทะล้อธรรมดา แต่เผอิญที่สตูดิโอของเราเนี่ยเรามีเจ้าตัวล้อมินิ ซึ่งเป็นเศษล้อนะครับ เป็นล้อกล้วยเก็บอยู่ ก็เลยคิดว่าเฮ้ย น่าจะ match นะ ใส่เป็นแม็กดูดีกว่า แล้วก็เมื่อใส่เป็นแม็กมันก็ต้องมีอะไรที่มันเป็นการตกแต่งอีกนิดนึงนะครับ ในบริเวณซุ้มล้อซึ่งเป็นคิ้ว ก็เพิ่มเติมใส่เข้าไป ให้มันดู feeling ตาม character ของคุณหมอหน่อยเขาเป็น modern นะครับ ก็อันนี้เป็น trailer แต่ว่าสายซิ่งนิดนึงใส่ล้อแม็ก สนับสนุนโดยกลาซูลิตสีพ่นรถยนต์ระดับคุณภาพ